เอาเลยวันนี้พ่อ เออ เฮ้ยเฮ้ยพ่อติดติดติดเฮ้ยนี่นี่ ปวดอ่ะ ยกยกก่อนนะพ่อยก ยกช่องดีๆ โอ้นะมาแล้วมาแล้ว ได้อยู่
กระมังนะ
มันแห่งนี้จะตัวหน่อย
กระมังอะเต็ก
กระมังมา เดี๋ยวค่อยจับ ใส่กระมัง วางเลยมัน
แหไม่บานดีนะเมื่อกี้
อืมโอ้แสดงว่าป่าหลายอยู่นี่ สันเลยพ่อสันลงเลย ได้อยู่นี่ แต่มันก็โตน้อยหลาย เมื่อวานลงไปมันโดด โดดออกเลย เห็นมันโดดออกแสดงว่ามีป่าแน่นอนเลย ถ้าไม่มีป่าวานลงไปมันจะเงียบเลยหรอก เปิดเลยเอา เอาวันบานท่อเอาวันบาน นั่นละ สวยปล่อยปล่อยกันพ่อเอาเลยเลย เอารถนั่นน่ะเว้ยนั่นน่ะเต็มแหแล้วนั่นน่ะ ปวดอ่ะ เหยียบได้ปะพ่อ ได้ได้เออ โอ้เต็มแหเลยว่าป่าหลายอยู่นี่ นั่นน่ะ ปนินปนิน นี่มาอีกแล้ว เอาลงเลย แท็กมาสั้นป่าลงด้วยแท็ก สั้นป่าลงด้วย มันยังนอกเรียบร้อยแล้วล่ะบ่ทันแล้ว โอ้หลายอยู่ป่านะ ว่าลงไปดุ้งดิ้งดุ้งดิ้ง
โอ้ยตอนนู้นไม่ตายนี่
แหฝรั่งเขาเอิ้นแหฝรั่ง มองมันขึ้นพ่อ เดี๋ยวพ่อปล่อยจักหน่อยก็ได้ โอ้ยเป็นวงลี เอาเลย
วันห้าวด้วยวะ
ว้านั่นโอ้ยบ่ได้เต็มแหเลยนะ ได้อยู่นะ
โอ้วันหนูเนาะ
เออวันไง วันไง ไปอีกแล้ว ทางนี้ก็ได้นะ
แบบเดียวเดี๋ยว
เออทอด ไปทอด
เก็บเก็บก่อนไปทอดก่อน
อืม
มันเป็นเอ็นเหรอ
เอ็นเอ็น ระวังนะ <laughs> บุ้มโอ้ยบุระโดดขึ้นเลย ว่าลูกปุ๊บป่าโดดขึ้นเลยพ่อ ไปเลยไปเลย รอบนี้โอ้ยบุระคือเก่าเต็มแหคือเก่านั่น ว่าน่ะ ได้ทุกต่อบาท เอาแหไงก็พ่อ
เดี๋ยวลงให้ไงครับ
เอาแหไงจักบาทเนาะ เออรอบรอบนี้แหไงมันเนี่ย เอาดีๆ <laughs> เอาดีได้แหตัวนี้มันหนักเด้ เอาโยน สูง ฮึบว้า หมอมันจะได้ถือน้ำที่แรก ต้องถ่ายมันถือน้ำก่อน เหลาเลย บ่แตกขี่ได้บ่เอาบ่แตก
ไม่ได้แล้วปลา
นะ แม่นบ่ โอ้ยน่ะปลากระเดือดตัวบักใหญ่นึงอ่ะ